เมื่อท่านเจอปัญหาเหล่านี้ ไม่ได้รับความสะดวก ไม่ได้รับความเป็นธรรม โดนข่มเหงรังแก ข้าราชการถูกระบบราชการรังแก พบเห็นการกระทำผิดเกี่ยวกับการทุจริตและประพฤติมิชอบในวงราชการ แจ้ง องค์การตรวจสอบการใช้มาตรการทางกฎหมาย เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ร่วมกับ หนังสือพิมพ์ Daily Mirror หนังสือพิมพ์เขตไทย สนับสนุนโดย ปลาร้าจ่าวิรัต
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่จะช่วยคุณคิดว่าไปเที่ยวไหนดีกับเที่ยวนี่ดีกว่า วันนี้ว่าพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ต้องขอบอกเลยค่ะว่าปราจีนบุรีเนี่ยเป็นเมืองแห่งประวัติศาสตร์อีกแห่งหนึ่ง มีการพบซากโบราณสถานต่างๆ มากมายค่ะ แต่วันนี้วันจะพาคุณผู้ชมมาเจาะลึกที่อำเภอศรีมหาโพธิ์กัน เป็นเขตอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่ Industrial Park ด้วยนะคะ และก่อนที่เราจะไปเที่ยวกันนะคะโวขอแนะนำที่พักสำหรับคืนนี้ก่อนเลยทวารวดีรีสอร์ทค่ะ เป็นรีสอร์ทที่มีรูปแบบโครงสร้างในสมัยทวารวดีเลยนะคะ ตั้งอยู่ที่ใจกลางเมืองของอำเภอศรีมหาโพธิ์เลยค่ะ ส่วนกิจกรรมเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ เพราะว่าทางรีสอร์ทได้จัดเตรียมไว้ให้ลูกค้าผู้มาพักที่นี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น rolling ball สนามกอล์ฟ เทเบิลเทนนิส แบดมินตัน เอ ที วี หรือว่า บี บี กันก็ยังมีให้เล่นกันด้วยนะคะ ยังไงคุณผู้ชมก็มาพักที่นี่ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่ทางรีสอร์ทได้จัดเตรียมไว้อย่างแน่นอนค่ะ
สนับสนุนโดย โรงงานผลิตปุ๋ยท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี
และโบราณสถานแห่งแรกที่เวิร์พาคุณผู้ชมมาเที่ยวในวันนี้ค่ะ ก็คือโบราณสถานลายพระหัตถ์ค่ะ เชื่อกันว่าเป็นโบราณสถานที่เป็นซากของเทวาลัยในสมัยลพบุรี ราวพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบสาม ค่ะ และในปีรศหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จทอดพระเนตรโบราณสถานแห่งนี้นะคะ
สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์สตาเลียน ช่วงสิ่งดีที่อยากบอก
คุณผู้ชมคะถึงแล้วค่ะ ที่ที่ว่าจะพามาแจกของให้กับผู้ประสบภัยหนาวนะคะ ที่โรงเรียนรวมไทยพัฒนา หก ตำบลช่องแคบ อำเภอพบพระจังหวัดตากค่ะ คุณผู้ชมคะและนี่นะคะก็คือพี่มนเทียนค่ะ เป็นนายกสมาคม วี อาร์ กู้ภัยจังหวัดอ่างทองค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ว่าจะถามถามหน่อยนะคะว่าทำไมถึงคิดทำโครงการดีๆอย่างนี้คะ
ครับก็คือโครงการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในถิ่นทุรกันดารเราก็เลยทำเป็นโครงการนะครับ ปีนี้ก็เป็นปีที่สามนะครับ ซึ่งซึ่งแต่ละปีเนี่ยเราก็จะหาพื้นที่ที่ว่าเขาเดือดร้อนกระดานอะไรครับ
ค่ะ
เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆครับ ซึ่งปีนี้เรามาช่วยเหลือก็คือมีเป้าหมายนะครับ เข้าไปทำบุญทอดพระป่านะครับ ตามวัดต่างๆจำนวนเก้าวัด
เก้า
นะครับ โรงเรียนสองแห่งนะครับ แล้วก็ชุมชนอีกห้าแห่งนะครับ
ค่ะ ก็วันนี้มากันกี่คันคะเนี่ยรถ
ครับวันนี้มายี่สิบแปดคัน
ยี่สิบแปดคัน
ทั้งยี่สิบแปดคันนี้ก็จะมีบรรทุกสิ่งของบริจาคมาทุกคัน
อืมก็เรียกว่าแจกคนที่ผู้ประสบภัยหนาวที่ในถิ่นทุรกันดารนะคะ
ใช่ครับ
ขอบคุณพี่มนเทียนมากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม
และนี่นะคะคือท่านผอ.กนิกาสุทธิโสพลค่ะ เป็นผอ.ของโรงเรียนไทยพัฒนาหกค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ
ท่านผอ.รู้สึกยังไงบ้างคะที่ทางสมาคมวีอาร์กู้ภัยจังหวัดอ่างทองได้ทำกิจกรรมดีๆอย่างนี้ให้กับโรงเรียนนะคะ
บริษัทกฎหมายพันเคนและธุรกิจจำกัด
ค่ะ รู้สึกดีใจมากเลยนะคะ เพราะว่าเด็กที่เนี้ยขาดแคลนนะคะ ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงช่วงหน้าหนาว เด็กนักเรียนจะไม่ค่อยมีเสื้อผ้ากันหนาว ไม่มีผ้าห่มนะคะ
ค่ะ
สมาคมก็ได้เอามาให้เราเนี่ย เรารู้สึกว่าเด็กนักเรียนเนี่ยได้โอกาสที่ดีจากสมาคมนะคะ สมาคมนำสิ่งดีๆมามอบให้กับนักเรียนของเรา
ค่ะก็ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ยินดีมากเลยที่ได้มาทำกิจกรรมดีๆอย่างนี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
คุณผู้ชมคะนี่โอ้โห
เลยครับผม คริสต์มาส
เจอซันตาคลอสเทศกาลคริสต์มาสแล้วนะคะโอ้สวัสดีค่ะนี่ทำมานานหรือยังคะมาจาก
อ๋อยี่สิบปีแล้วครับผม
ยี่สิบปีแล้วใช่ไหมคะ
ครับ จากระยองครับอยู่ระยองบ้านเพครับผม
มาจากระยอง แล้วจะไปไหนคะเนี่ย
ไปเชียงใหม่ เชียงรายแล้วก็ไปครับ
โอ้ยน่าตื่นเต้นมากแล้วแบบ
แม่ฮ่องสอนครับผม ครับ
พิเศษมากของขวัญจากซันตาคลอสนะคะใครเจอเนี่ยใครทางเหนือเนี่ยเจอซันตาคลอสก็แวะถ่ายรูปกันก็ได้นะคะ
นี่มีมีแจกเด็กที่เป็นเอดส์ด้วย เอช ไอ วี อะครับ เป็น
อืม
ที่บ้านมิตรธรที่เชียงดาวครับ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
เพราะเราต้องไปทุก ครับเดินทางปลอดภัยเลยครับ
ขอบคุณค่ะคุณผู้ชมคะแล้วเมื่อกี้นะคะหลังจากที่เราทำกิจกรรมดีๆไปแล้วนี่เลยโมพาคุณผู้ชมมาที่นี่น้ำตกธารารักษ์ค่ะเป็นน้ำตกขนาดเล็กที่มีความสวยงามมากๆเลยนะคะโอ้คุณผู้ชมคะและทางด้านนี้ค่ะก็คืออ่างเก็บน้ำที่เก็บน้ำมาจากน้ำตกธารารักษ์นะคะโอ้โหเนี่ยอากาศเย็นมากลมเย็นแล้วก็น้ำเนี่ยใสมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมหามาไม่ยากเลยค่ะน้ำตกธารารักษ์ตั้งอยู่ทางด้านซ้ายมือถ้ามาจากทางอำเภอแม่สอดมายังอำเภอพบพระนะคะน้ำตกธารารักษ์ก็ตั้งอยู่ซ้ายมือหาไม่ยากเลยค่ะ
ครับ
สนับสนุนโดย บริษัทกฎหมายพันเคนและธุรกิจจำกัด
และตอนนี้คาโวพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โบราณสถานหลุมเมืองนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโบราณสถานที่แปลกมากเลยเพราะว่าหลุมเนี่ยมีลักษณะขุดเจาะลงไปบนพื้นศิลาแลงธรรมชาตินะคะและหลุมนี้ก็ยังเป็นหลุมสำหรับเล่นกีฬาพื้นบ้านของคนสมัยก่อนอีกด้วยค่ะคุณผู้ชมคะและโบราณสถานแห่งนี้ค่ะคือโบราณสถานพานหินค่ะเป็นโบราณสถานขนาดใหญ่นะคะซึ่งก่อสร้างขึ้นด้วยหินศิลาแลงค่ะและยังพบพระกรซ้ายของพระนารายณ์ทรงสังอีกด้วยนะคะคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าโบราณสถานที่อำเภอศรีมหาโพธิ์เนี่ยจะก่อสร้างขึ้นด้วยหินศิลาแลงทั้งนั้นเลยนะคะ คุณผู้ชมคะตอนนี้โวพาคุณผู้ชมมาทานอาหารที่ร้านนี้เลยซันคินซุยค่ะ เป็นร้านอาหารราเมงที่ยอดฮิตมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราลองมาสัมภาษณ์ลูกค้าที่มาทานที่ร้านนี้กันหน่อยว่ารู้สึกยังไงกันบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่มาทานที่ร้านนี้บ่อยไหมคะโอ้ขอโทษค่ะ ทานร้านนี้บ่อยไหมคะ
เพิ่งมา
เพิ่งมาแล้วรู้ร้านรู้จักร้านนี้ได้ยังไง
พี่เขาแนะนำครับ
เนี่ยต้องถามพี่เลยว่าพี่มาทานร้านนี้ชอบที่ตรงไหนคะ
ขับรถผ่านครับ
ขับรถผ่าน
แล้วก็เห็นพอดี
เห็นพอดีแล้ว พี่แล้วพี่ท่านท่านนั้นนะคะ
มาด้วยกันมาด้วยกัน
เพื่อนชวนมาแสดงว่ามากินครั้งแรกเลย
ครับ
แล้วก็บรรยากาศเนี่ยจะเป็นการที่ ทำให้เห็นเลยนะคะสดๆว่าไม่ได้แบบไปแอบใส่นู่นใส่นี่ทำให้เห็นกันสดๆร้อนๆและอาหารสดใหม่จริงๆค่ะผู้ชมคะตอนนี้เรากำลังรออาหารนะคะสั่งไปแล้วด้วย
ได้แล้วครับชาชูราเมงครับสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีค่ะพี่หนึ่งนี่พี่หนึ่งเป็นผู้จัดการร้านนี้นะคะ อันนี้คืออะไรคะ
ครับผมสวัสดีครับ
อันนี้คืออะไร
อันนี้จะเรียกว่าชาชูราเมงครับผมจะเป็นราเมงต้นตำรับของที่นี่นะครับผมด้วยซุปกระดูกหมูแล้วก็หมูชาชูครับผม
ชาชูราเมง อืม
ครับผม
น่าทานมากแล้วต่อไปล่ะคะคืออะไร
อันนี้จะเป็นราเมงแห้งสูตรพิเศษของทางร้านนะครับผมเป็นราเมงแห้งหน้าหมูทอดครับหรือว่าคัตสึราเมงครับผม
ราเมงแห้ง คือราเมงนะคะ
ครับผมส่วน
อันนี้
ตัวนี้จะเป็นทีเด็ดของที่ร้านนะครับผม
ทีเด็ดเอาค่ะ
เป็นหมูตุ๋นซันคินซุยนะครับผม
หมูตุ๋นซันคินซุยชื่อร้านด้วย
ครับ ครับผมตัวนี้ครับผมตัวนี้จะพิเศษอีกอย่างคืออีกอย่างหนึ่งคือใช้เวลาตุ๋นถึงสองวันนะครับผมตัวนี้
แสดงว่าเป็น ค่ะ
ครับผมแล้วก็ตัวนี้ อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งครับ
นี่อะไร
special ครับผมชีสราเมงครับผม
ชีสราเมงนะคะแล้วร้านนี้เปิดมานานหรือยังคะ
ครับผม เปิดมาสองปีแล้วครับผม
ปีแล้วลูกค้าเยอะมากไหมคะ
ลูกค้าเยอะมากครับผม
แล้วเยอะช่วงไหนคะ
ช่วงเที่ยงกับทุ่มหนึ่งถึงสองทุ่มอะครับผมจะเยอะมากครับผม
ร้านเปิดกี่โมงคะเนี่ย
เปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสองครับผม แล้วก็บ่ายสองถึงห้าโมงเย็นนี้จะพักเบรกเตรียมของนะครับเปิดอีกทีคือห้าโมงเย็นถึงสามทุ่มครึ่งครับผม
อืม
แล้วก็วันเสาร์วันเสาร์นี้จะพิเศษก็คือเปิดตั้งแต่เที่ยงถึงสามทุ่มครึ่งยาวเลยครับผมหยุดวันอาทิตย์หนึ่งวันครับผม
ค่ะยังไงต้องขอบคุณพี่หนึ่งมากนะคะขอบคุณค่ะขออนุญาตชิมัค่ะ
ครับผมขอบคุณคร บ
แล้วคุณผู้ชมสามารถมาทานอาหารที่ร้านซันกินซุยได้นะคะ ร้านเนี่ยตั้งอยู่ในปั๊มเอสโซค่ะ ตรงข้ามกับเขตอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่ Industrial Park ค่ะ
คลิปหน้าปีใหม่จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวไหนอย่าลืมติดตามกันนะคะ และสามารถติดตามข่าวสารของเที่ยวนี่ดีกว่าได้ทางช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ